จริงเหรอ
จริงๆนี่ไง
เอา
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รายการ
เด็กมหาลัย
รายการที่จะพาเพื่อนๆไปบุกตะลุยคณะดังๆมหาวิทยาลัยเจ๋งๆที่มาพร้อมกับสาระความรู้เพื่อความเกรียน โดยมีหนูเช่นเคยค่ะเตเต้ยทวีศักดิ์และเดชสวยใสชิคเดและ
ลูกตาลพิมพิสาเกิดแดงอาทิตย์ค่ะ
นะคะเราก็มาบุกตะลุยกันถึงมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ คณะสหเวชศาสตร์นั่นเอง เดี๋ยวเต้ยกับตันตันเนี่ยจะพาทุกคนไปบุกตะลุยเลยค่ะ ว่าที่เนี่ยเรียนอะไรบ้าง เรียนยังไงจบไปทำอาชีพอะไร เดี๋ยวเราไปไขข้อข้องใจทุกคนเลยค่ะพร้อมไหมคะตาล
พร้อมค่ะ
ไปกันเลยไหมคะ
ไปเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
ไป ขอโทษค่ะ
ขอสอบถามนิดนึงค่ะคุณพี่สหเวชคืออะไรคะ
สหเวชก็คือกลุ่มคณะนะครับที่รวมเกี่ยวกับการรักษาทั่วไปครับไม่ว่าจะเป็นการด้านเคลื่อนไหวนะครับการตรวจการวิเคราะห์นะครับหรือว่าการด้านการกีฬานะครับผม
สหเวชก็คือสาขาเกี่ยวกับวิทย์ที่แบบวิทย์สุขภาพหลาย ๆ สาขามารวมกันนะคะ
การศึกษาเกี่ยวกับร่างกายของมนุษย์ครับผม
เหมือนกันครับเป็นสาขาที่รวมพวกที่ไม่ใช่แพทย์ทันตะอะไรเงี้ยครับแต่เป็นแนววิทย์สุขภาพเหมือนกัน
เป็นแนววิทย์สุขภาพเหมือนกับเป็นเหมือนกับส่งเสริมของทางการแพทย์ด้วยครับ
ธรรมศาสตร์มันเป็นดินแดนแห่งเสรีภาพอะ
เอาจริงๆก็คือเลือกให้พ่อกับแม่ครับผม
สบายกว่ามหาลัยอื่นนะครับ
จริงเหรอยังไงยังไง
ก็เราไม่ต้องแต่งตัวตามระเบียบเรามาเรียนเราก็เพื่อมาเรียนอย่างเดียวครับ
ไม่เหมือนไม่รู้อ่ะมันไม่เหมือนที่อื่น
ก็ติดที่นี่นะครับแล้วก็ธรรมศาสตร์สอนสอนให้ฉันรักประชาชนครับ
อ่าคำตอบดีมากคุณไม่นะคะ
เพราะว่ามหาลัยธรรมศาสตร์มันเป็นมหาลัยที่แบบเก่าแก่ใช่ไหมเราก็อยากจะมาเป็นส่วนหนึ่งของมหาวิทยาลัยแล้วอีกอย่างหนึ่งคือกิจกรรมของที่เนี่ยคือมันดีมากๆอยู่แล้วครับ
ก็มันมีหลายสาขา ก็เป็นกายภาพบำบัดก็ได้นักเทคนิคการแพทย์ก็ได้
ก็เรียนกายภาพค่ะก็จบไปก็เป็นนักกายภาพ
เหมือนถ้าเกิดเรียนกายภาพมันก็ไปเปิดคลินิกอะไรได้อะค่ะ เรียนยากค่ะ
ยากยากยังไงยากยังไง
ก็มันมีหลายปีมันก็มีทั้ง anatomy มีทั้งอะไร
เรียน biomechanics อะไรเงี้ยค่ะแบบเป็นกลไกการเคลื่อนไหวของร่างกายเรียนวิเคราะห์การเคลื่อนไหว เรียนอ๋อยากสุดก็แบบขึ้นวอร์ดอะไรเงี้ยค่ะแบบเจอคนไข้จริง
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พวกการรักการบำบัดด้วยน้ำอะค่ะ
แต่ละมหาลัยมันมีสาขาไม่เหมือนกัน ถ้าเป็นที่
ที่ธรรมศาสตร์ก็มีตอนนี้ได้กี่ธรรมศาสตร์นะครับพี่
ถ้าธรรมศาสตร์มันมีแค่สาม
เออมาว่ามาคุณพี่มานั่งเลย
มีเทคนิคการแพทย์กายภาพบำบัดแล้วก็วิทย์กีฬา
อ่ะคุณพี่นะคุณพี่เหมือนกันเนาะเหมือนกันเหมือนกันทุกคนเหมือนกันโอเค
ถ้าเป็นกายภาพบำบัดก็ มันจะมีแบบแบ่งเป็นห้าวอร์ด
เออ
ค่ะถ้าเป็นเทคนิคการแพทย์
ใจเย็น
ถ้าเป็นเทคนิคการแพทย์ก็ ก็เรียนพวกเกี่ยวกับพวกแบคทีเรียอะไรอย่างเงี้ย
ตรวจเชื้อตรวจ
ใช่
โรคตรวจอะไรอย่างนี้
เนาะ
ค่ะแล้วก็ถ้าเป็นวิทย์กีฬาก็เป็นพวก นักวิทยาศาสตร์การกีฬาที่แบบอยู่ ที่เขาเรียนอะไรเป็นวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวกับการกีฬา
โค้ชอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะก็มี
และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับคุณพี่ไบรท์ที่เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวสวัสดีค่ะคุณพี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ให้คุณพี่แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับก็ชื่อรพีพงษ์ทัพสุวรรณนะครับชื่อไบรท์ครับ
อ่าคุณพี่ไบรท์เรามาเริ่มคำถามแรกเลยดีค่ะน้องอยากรู้มากเลยว่าวิทยาศาสตร์กับกีฬาเนี่ยคืออะไรคะ
ก็วิทยาศาสตร์การกีฬานะครับก็คือการนำวิทยาศาสตร์มาพัฒนาศักยภาพของนักกีฬาครับผม
แล้วพัฒนาให้ดีขึ้นยังไง
ก็อย่างเช่น ทุกๆกีฬานี่ครับก็จะมีนักกีฬาใช่ไหมครับแล้วเราก็จะฝึกฝนพัฒนานักกีฬาให้ดีขึ้นโดยการใช้วิทยาศาสตร์อย่างเช่นนักกีฬาฟุตบอลเนี่ยครับก็อาจจะมีการวิ่ง แล้วเขาก็จะเหนื่อยเร็วและอาจจะมีเครื่องที่จะทำให้เขาแบบเหนื่อยช้าลงอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ดีเนาะเป็นการแบบการคิดค้นโดยวิทยาศาสตร์เนาะ
ใช่ครับ
เข้าไปช่วยดีมากๆเลยคุณพี่
แล้ววันนี้มีอะไรมายกตัวอย่างให้พวกน้องสองคน
พี่ไบรท์ดีมากเลย
ก็วันนี้นะครับคณะของเราก็พามาดูเครื่อง Golf Simulator นะครับ
ค่ะ
ก็คือเครื่องนี้ก็จะ ดูการสวิงของเราว่า วงสวิงของเราเป็นยังไงระยะทางได้ไกลเท่าไหร่หรือว่าการตกของบอลอยู่ตรงไหนเนี่ยครับ มีใครเคยเล่นกอล์ฟมาหรือเปล่าครับ
แน่นอนค่ะไม่เคยค่ะ
ไม่เคยค่ะต้องสอนแล้วค่ะ
ดีค่ะคุณพี่นะนะ
ถ้างั้นเรามาลองเลย
ดีค่ะพี่น่าไปกันเลยค่ะ
ปึ๊บถูกไหม
ครับ
เอาลองแล้วนะ
เอาไป
เอาจริงแล้วนะคะ
เหยียบตัวเข้าไปนิดนึง
อ่ะอ่ะอีกนิดนึง
เออ
ทำได้แล้วค่ะ บ้าจริงฉันเขินอยู่จริงฉันก็ทำได้ฉันอย่างนี้อยู่
ก็นี่นะครับอย่างที่น้องๆสองคนตีไปเนี่ยครับอันนี้ก็เป็นผลของน้องตาลนะครับ ก็ ยังตีระยะทางได้น้อยอยู่ ยี่สิบแปด หลา
โอเค
เพราะว่าตรงนี้ความ เร็วของบอลต่ำนะครับก็ปกติแล้วคนตีไม้นี้ก็จะตีได้ประมาณ หนึ่งร้อยหลาขึ้นไปนะครับ ก็ ถ้าเกิดอยากจะตีได้ไกลกว่านี้หรือว่าชำนาญกว่านี้ก็เข้ามาฝึกซ้อมได้นะครับ
โอ้เปี้ยเลยค่ะคุณผู้ชม
ค่ะแล้วถ้าตาลอยากเข้ามาเรียนแล้วเจอคนหล่อๆแบบพี่เนี่ย ตาลต้องเรียนสาขาไหนหรอคะ
ก็ ที่จริงคนหล่อๆเขามีทุกสาขาครับแต่ว่าพี่อยู่การจัดการกีฬาครับสาขาวิทยาศาสตร์การกีฬานี่แยกออกเป็นสามสาขาเล็กนะครับก็จะเป็นวิทยาศาสตร์วทบ การจัดการกีฬาแล้วก็ผู้ฝึกสอนกีฬาครับ
อยากให้พี่ขยายนิดนึงครับว่าสามสาขานี้มันเป็นยังไงบ้างครับ
โอเคครับก็วิทย์วทบหรือวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับก็จะเป็น เรียนเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์มาพัฒนากีฬาโดยเฉพาะเลย และการจัดการกีฬานะครับก็จะเป็น เรียนเกี่ยวกับการบริหารเพื่อนำมาประยุกต์ใช้กับการกีฬาครับอย่างที่สามก็ผู้ฝึกสอนนะครับก็จะ เรียนเกี่ยวกับเป็นผู้ฝึกสอนโคชชิ่งกีฬาครับผม
ค่ะ แล้ว
อาจารย์พอก่อนไหมคะเยอะไปนิดนึงค่ะตาลโอเคตาลคะพอแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปพาทุกคนเนี่ยไปเจาะสาขาอื่นกันนะคะเดี๋ยวจะไปสาขากายภาพบำบัดกันค่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลาเนี่ยเราไปกันเลยไหมคะ
ค่ะ
เดี๋ยวต้องขอขอบคุณพี่ไบร์ทนิดนึงเนาะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากเลย
ขอบคุณค่ะ
ดีมากเลยค่ะ
ไว้เจอกันใหม่นะคะ
เดี๋ยวแวะมาหาใหม่กันพี่สุดยอดเลยค่ะ <laughs> ยิ้มอีกแล้ว
เดี๋ยวต้องมาเดี๋ยวจะมาเรียนกอล์ฟด้วยนะคะ
ยิ้มที่เปรี้ยเลยค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
ไปค่ะตาล
ไป
เหนื่อยจัง
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สาขากายภาพบำบัดนะคะ อยู่กับพี่เต้น
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
อ่าแล้วค่ะคุณพี่แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
นะครับสวัสดีครับ ชื่อเต็นนะครับ ชุติพลเรนุวัฒน์เป็นนักศึกษากายภาพบำบัดชั้นปีที่สามนะครับ
ที่ไหนกันนะคุณพี่
ที่ห้องฟิตเนสของศูนย์กายภาพบำบัด
เออนี่พี่หนูสงสัยมากเลยเลยมาแบบว่าเจาะคณะกายภาพบำบัดเนี่ยแล้วทำไมหนูเห็นแบบว่าอุปกรณ์ออกกำลังกายปกติที่หนูเข้าใจเนี่ยกายภาพบำบัดมันต้องแบบว่านวดนวดแบบแผนไทยอะไรอย่างเงี้ยพี่ทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะครับคุณพี่
ก็อย่างแรกเลยคือการนวดมันเป็นแค่หนึ่งในวิธีการรักษาในทางกายภาพบำบัดนะครับ นั่นแหละครับและในห้องนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องออกกำลังกาย ไม่ว่าจะเป็นทั้งในคนที่ปกตินะครับ สามารถออกกำลังกายได้ แล้วก็ในคนที่ผิดปกตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านเอ่อเรื่องของระบบกระดูกและกล้ามเนื้อนะครับ ในระบบประสาทนะครับ แล้วก็ ก็ต่างๆมากมายครับสามารถเพิ่มความแข็งแรงทำให้เขาสามารถมีความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสมครับ
หนูอยากรู้อีกนิดนึงครับพี่ คือแบบว่าการนวดเนี่ยของแบบกายภาพบำบัดเนี่ยคือนวดแบบกับผู้ป่วยใช่ไหมครับพี่ นวดกับผู้ป่วยแบบแบบไหนบ้างอะแบบมันเป็นแบบแบบไหนดีอะพี่
ก็อย่างที่บอกตอนแรกว่าการนวดเป็นแค่หนึ่งในวิธีการรักษาถูกไหมเราก็จะนวดเพื่อแบบลดบวม เช่น ผู้ป่วยที่มีการอักเสบอย่างเช่น ข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดการบวมที่ข้อเท้าได้ เราก็จะมาเอ่อเริ่มนวดเริ่มเริ่มเขาเรียกว่าเดนให้กับ ให้ไหลไหลกลับเข้ามาที่หัวใจอะครับทำให้มันสามารถลดบวมได้มากขึ้นครับ
แล้ววันนี้อุปกรณ์ที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยพี่เต็นมีอะไรมาแนะนำหรือมาทำให้พวกเราดู
เออ น่ารักเชียวล่ะค่ะคุณพี่
หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ ก็อันนี้นะครับก็จะเป็นเดี๋ยวจะแนะนำการฝึก balance นะครับก็คือฝึกการทรงตัวของ
จริง
ในคนที่ปกตินะครับ หรือผิดปกติก็ได้ครับ
ค่ะ
ให้มีตัวมีตัวอย่างแล้วไม่ปกติไม่ปกติครับชัดแน่นอน
อันนี้ใช่ไหมครับ ก็อันนี้ก็คือเป็นคนปกตินะครับสองคนเราก็จะมาดูกันว่าเขาสามารถเอ่อทรงตัวได้นานแค่ไหน หรือว่ามีความทรงตัวร่างกายดีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเคค่ะ
โอเค เรายืดดีกว่า
ครับก็อันนี้นะครับก็จะเป็นการฝึกตัวฝึกทรงตัวนะครับของคนที่ผิดปกตินะครับ เช่น คนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมาทรงตัวตรงนี้ แต่ว่าถ้าเป็นพวกบอลอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นพวกนักกีฬาอะไรอย่างเงี้ยที่มีการบาดเจ็บที่ข้อเท้าข้อเข่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
สวัสดีครับห้องเหรอ ดีครับพี่โอเคครับ ต่อไปนะครับใช่ลงต่อไปให้หลับตาเหมือนเดิมครับ
อันนี้ก็คือจะเป็นการเพิ่มความยากขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ
โอเค
เออคุณพี่เราอยากรู้ทำไมแบบหลับตาแล้วมันถึงแบบว่าทรงตัวยากขึ้นอะ
ทรงตัวยากขึ้นมันก็คือการเหมือนปิด ปิดเขาเรียกว่า visual visual sense นะครับก็คือการการรับรู้ทางด้านสายตา
อืม
ซึ่งปกติมันก็จะมีแบบสามระบบอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันเกี่ยวมันส่งผลกันเหรอ
ใช่ครับ
อืม
ก็คือเราเราปิดการรับรู้ที่ตาก็ทำให้การทรงตัวได้ไม่ดี
อืม
พอลืมตาก็คือเรามองเห็นว่าเออตรงนี้มันอยู่ตรงนี้เรามองไม่ตรงแล้วที่ข้างหน้ามีกระจกใช่ไหมครับเราก็สามารถรู้ได้ว่าเออเราเอียงตัวแล้วเราก็กลับมาทรงตัวได้ดี
เนาะ
แต่พอเราปิดปิดกั้นทางสายตาเราก็แบบไม่สามารถทรงตัวได้แล้วครับ
เออเลิศจังเลยอ่ะ
มีทรงตัวได้ไหมได้ได้โอเคทีนี้ย่อเข่าลง โอเค ได้อยู่นะได้อยู่โอเคหลับตา หลับตามันไปเลยเนาะ ไม่ต้องครับโอเคย่อเข่าลงครับ หลับตาดูครับ
โอเคครับ อันนี้ก็คือถือว่า
อ่า ตาเป็นคนปกติเนาะ
ใช่ครับ ก็คือก็คือถือว่ามีการทรงตัวที่ดีกว่านะครับ
เนาะคุณพี่แล้วแบบอันนี้มันคือเอาไปฝึกฝึกให้เกิดอะไรขึ้น
อันนี้ก็คือฝึกการทรงตัวที่แบบยากกว่า เพราะว่าอันนี้จะเป็น
เออ มันยากกว่าอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับ
มันนูนซะขนาดนี้
ใช่ครับ ก็คือเช่นในผู้ป่วยที่เอ่อเขาเรียกว่ามี มีอาการที่ดีขึ้นแล้ว เช่นผ่าตัดข้อเข่ามาหรือในนักกีฬาอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือจะสามารถใช้อันนี้เพื่อฝึกการทรงตัวของเขาได้ แต่ถ้าเป็นผู้ป่วยในทางระบบประสาทอะไรอย่างงี้ก็คืออาจจะยังไม่ถึงตรงนี้ครับ อาจจะเป็นแค่แบบแผ่นโฟมหรือว่าบนพื้นธรรมดาครับ
มันเป็นการออกกำลังกายไปในตัวด้วยเนาะ
ใช่ครับ
โอ้เลิศจังเลย
ก็เป็นการรับรู้ข้อต่อไปในตัวด้วย
อืม
ข้อต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดู posture หรือลักษณะทางกายภาพของเรานะครับ ว่ามีความผิดปกติยังไง ก็เดี๋ยวจะให้ ถ้าเกิดว่าในผู้ป่วยที่แบบว่ามีคอยื่นใช่ไหมครับ ก็คือเดี๋ยวจะให้ฝึกโดยการที่เอาปุ่มกระดูกอะครับทางกะโหลกศีรษะทางด้านหลังนะครับหรือที่เรียกว่า occiput นะครับ ก็ ชิดกำแพงเนี่ยครับ
ดูนะคะคุณผู้ชมใช้รู้สึกว่าขายื่น อ่า occiput นะครับก็คืออยู่ตรงทางด้านหลังที่เป็นปุ่มนูนๆนะครับใช่ให้กดให้ชิดกับนี่เหรอกระจกใช่ไหมครับ
ค่ะขณะนี้ทีมงานก็เริ่มทำตามแล้วนะคะ
เหนียวออกนะคะรู้ยัง
อันนี้ก็คือเป็นฝึกทำให้คางกลับมาที่ใน normal position นะครับ
ทำวันละเท่าไหร่ดีครับคุณพี่ถึงจะเห็นผล
ก็ทำทำครั้งละสองนาทีก็ได้ครับค้างไว้
ว่างเมื่อไหร่ก็ทำเนาะเจอกระพงแพงชิดแม่งเลย
แต่ถ้าไหล่งุ้มเนี่ยเราก็จะแบะไหล่ออกทำท่าอย่างนี้ โอเค
อ๋อเหมือนอยู่กับเทรนเนอร์
โดยที่หลังหลังต้องชิดกำแพงหมดเลย ถ้าเกิดว่าคนที่แบบว่าคางยื่นเนี่ยครับก็คือกล้ามเนื้อทางด้านหลังมันจะถูกยืดพอถูกยืดมากๆทำให้เกิดการปวดหลังได้มากขึ้นนะครับปวดหลังส่วนบนหรือปวดคอก็ได้ครับที่คนส่วนใหญ่เขาเป็นกัน ใช่ครับก็คืออันนี้ก็จะมาฝึกเพื่อทำให้อยู่ในในท่าที่ปกติจะได้ไม่ไม่ปวดหลังปวดคอกัน
คุณพี่คะนี่เลยค่ะอยากรู้กายภาพบำบัดนะคะจบไปทำอาชีพอะไรได้บ้างคะคุณพี่
อาชีพอะไรกันบ้างก็คือไม่ว่าจะเป็นเอ่อทางกายภาพบำบัดก็คือเป็นนักกายภาพบำบัดเลยเป็นหลักนะครับก็คือใช่ก็คือจะไปทำงานทั้งในโรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นรัฐหรือเอกชนก็ได้หรือว่าจะเปิดคลินิกเองก็ได้
เออ
นิดนึง
ก็ถ้าเกิดว่ามีน้องๆคนไหนสนใจนะครับก็สามารถเข้ามาได้ที่ภาควิชากายภาพบำบัดนะครับคณะสหเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับผม
ดีมากๆเลยสุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้านะเรียนเนี้ย
ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่เต้นมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะมากค่ะสุดยอดเลย
ไว้มีโอกาสพวกเราจะกลับมา
จริงค่ะเราจะให้หลังตรงทั้งตัวเลย
ได้ค่ะกลับมานี่ตรงเลยค่ะ
ฝึกบ่อยๆ
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
แต่ความรู้ของเรายังไม่หมดในวันนี้นะคะ เรายังไปพบกับพี่อีกสาขาหนึ่งค่ะคือสาขาเทคนิคการแพทย์นั่นคือพี่วินนั่นเองค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สาขาเทคนิคการแพทย์นะคะเราอยู่กับพี่วิน
อ่า
ขอให้พี่วินแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมก็ชื่อนายธิติพันธ์จงโชติชัชวาลครับชื่อเล่นว่าวิน
เริ่มคำถามได้เลยนะของพี่เทคนิคการแพทย์เนี่ยต่างกับแพทย์ยังไงคะ
ก็ความความจริงแล้วเนี่ยเทคนิคการแพทย์นะมีส่วนที่ต่างกับแพทย์มากนะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักหรือแบบไม่ค่อยเข้าใจว่าความจริงแล้วเนี่ยเทคนิคการแพทย์เนี่ยมีหน้าที่ทำอะไรใช่ไหมในโรงพยาบาลก็อย่างเช่นง่ายๆเวลาที่น้องเดินไปตรวจตรวจแบบสุขภาพที่โรงพยาบาลเนี่ยมีการแบบเจาะเลือด ตรงส่วนนั้นแหละก็จะเป็นเทคนิคการแพทย์นั่นแหละจะเป็นคนทำการเจาะเลือดเนาะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยพวกสิ่งส่งตรวจต่างๆจากร่างแบบร่างกายของคนไข้เนี่ยก็จะเป็นเทคนิคการแพทย์เนี่ยที่เป็นคนตรวจวิเคราะห์แล้วก็แปลผล เกี่ยวกับสิ่งตรวจต่างๆพวกนั้นใช่แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราอะเรียนใช่ไหมความจริงอะเรื่องเรียนอะไรอย่างเงี้ยเราจะแบบเรียนคล้ายๆของแพทย์นะเพราะว่าคนที่แบบเรียนสายสุขภาพอย่างเงี้ยเราจะต้องมีความเข้าใจเกี่ยวกับร่างกายแล้วก็กลไกการเป็นไปของร่างกายการเกิดโรคต่างๆมันเป็นไปยังไง แต่ว่าอันเนี้ยเราจะรู้เป็นพื้นฐาน
อืม
เพื่อว่าเวลาที่เราไปตรวจสิ่งส่งตรวจอย่างที่บอกไปเนี่ยเราจะได้รู้ว่าสิ่งส่งตรวจเหล่านั้นเนี่ยมีความผิดปกติยังไง แล้วก็เขาน่าจะเป็นโรคอะไรได้บ้างอะไรอย่างนี้ครับแต่ถ้าเกิดเป็นแพทย์เนี่ยก็จะเป็นแค่ อารมณ์แบบเขาจะไปเน้นในเรื่องการดูแลรักษาผู้ป่วยมากกว่า
เนาะ
ใช่ สำหรับวันนี้ไหนๆเราก็มีโอกาสได้มาแบบเยี่ยมชมภาควิชาของพี่แล้วเนาะเดี๋ยวพี่ก็จะมีพาไปทำกิจกรรมบางอย่าง
ค่ะ ไม่ตื่นเต้น
ใช่อ่า
อะไรเอ่ย
อยากรู้
เดี๋ยวกิจกรรมนั้นที่พี่เตรียมไว้ก็คือ เดี๋ยวเราจะไปเจาะเลือดกันครับ
เจาะเลือดไปเพื่ออะไรครับพี่
อ๋อสำหรับการเจาะเลือดใช่ไหมความจริงแล้วเราเจาะเลือดเนี่ยเราก็เอาไปทำได้หลายอย่างเลยนะ เพราะว่าความจริงเนี่ยในการที่เราตรวจโรคหรือว่า
ค่ะ
ตรวจความสมบูรณ์ของร่างกายของเราเนี่ยเราก็สามารถดูได้จากเม็ดเลือดของเราด้วย เพราะฉะนั้นการเจาะเลือดเนี่ยถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญมากเลยในการที่จะช่วยในการตรวจวิเคราะห์ร่างกายของคนไข้ ว่าร่างกายของคนไข้เนี่ยเขามีความผิดปกติยังไง ใช่ก็ถือว่าสำคัญมากๆครับ
เดี๋ยวเราไปเจาะกันเลยนะ
ไปค่ะ เจาะกันค่ะ
เจาะเลือด
เจาะเลือดกันครับ
ไปค่ะ
ดูน่าสนุกค่ะ เอาใครก่อนอ่ะ นี่มันบทลงโทษมาเนี่ย
มามามา
อ่ะเรา พยายามไม่ดูเนาะ
หนูหนูดูได้ไหมคุณพี่ หรือว่าไม่ดูดีวะ
ถ้าอยากดูก็ดู I believe I can fly
อ่ะ ไม่ได้นะ
อะไรอ่ะ
ฮะ
จริง
เลือดแต่ไม่ได้เหรอคะ
จริงจริงจริงเดี๋ยว
Oh my god
จริง
จริงเหรอ
จริงจริง <laughs> ไม่ได้นะอันเนี้ย
กลัว
เข้าใจแล้ว เราเป็นคนไอ้นี่
อะไรอ่ะ
เส้นบางอ่ะ
โอ้น้ำมืด
เออ เส้นบาง ใช่
แล้วเป็นไงคะไม่เจาะต่อได้ไหมอะ
ได้ได้ได้ไม่ได้เจาะต่อได้ ครับ แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเอาเลือดของน้องเต้ยมาตรวจกันนะครับ เพราะว่าน้องตาลเนี่ยอาจจะแบบวันนี้อาจจะโชคร้ายหน่อยเนาะอาจจะเจาะแล้วแบบกลัวด้วยอะไรอย่างนี้ก็เลยอาจจะแบบไม่ได้เลือดออกมา ครับ โอเค
ไปดูกันเลย
ไปดูกันเลยค่ะ
อ่ะตอนนี้เรา
มาดูโลกหนู
ก็ได้ผลแล้ว
ว้าว
อุ๊ยอุ๊ยตาย
ก็อ่ะอย่างนี้ใช่ไหมของเราเนี่ย เม็ดเลือดขาวอ่ะมันก็อยู่ใน เกณฑ์ปกตินะใช่เกณฑ์ปกติ ก็คืออันนี้จะบอกว่าจะบอกถึงปริมาณเม็ดเลือดขาว แบบนี้ก็จะบอกถึงปริมาณเม็ดเลือดแดง อย่างนี้ก็บอกถึงปริมาณฮีโมโกลบินภายในเม็ดเลือดแดง อันนี้ปริมาณแบบ เม็ดเลือดแดงอัดแน่น
นี้เราก็ได้รู้ผลของเต้เต้นะคะ
อ่ะต่อไปเดี๋ยวเราจะพาไปเช็คกรุ๊ปเลือดกันว่าวันนี้กรุ๊ปเลือดของน้องเต้ยเนี่ยจะตรงกับที่รู้มาตลอดหรือเปล่า
ได้ ไปดูกันค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาตรวจหมู่เลือดกัน ของเราอะตอนแรกเราบอกว่าเรากรุ๊ปเลือดอะไรนะ
อ้าวเอาแล้วค่ะท่านผู้ชมขณะนี้เราอยู่รายการเจาะลึกเจาะจริงเต้ยเต้ยค่ะ
จริงเหรอ คืออะไรอ่ะ
เออเออ
จริงเหรอไม่ใช่เหรอ
ตอนแรกเราบอกว่าเรากรุ๊ปเลือดอะไร
ก็แค่ถ้าที่เข้าใจมาจำได้ก็คือว่าคุณแม่โออะ
คุณแม่โอและคุณพ่อ
คุณพ่อก็น่าจะโอป่ะไม่ใช่อยู่อะจำไม่ได้ไม่แน่ใจอ่ะ
ก็ ก็น่าจะโอใช่ไหม antiserum B อ่ะที่เราทำยามันเกิดปฏิกิริยาก็คือมีเกิดมีก้อนลงมาเห็นไหม
คืออะไรอ่ะ
ก้อนลงมาชัดเจนมาก
B นะคะ B
อย่างเงี้ยคือบวกบวกแน่ๆบวกแน่ๆแสดงว่าเม็ดเลือดของเราเนี่ยมีแอนติเจน B
จริงเหรอ
แล้วคราวนี้เราแปลผลเลือดตามแอนติเจนที่อยู่บนเม็ดเลือด แสดงว่า น้องเต้ยเนี่ยกรุ๊ปเลือด B
จริงเหรอ
จริง
เอาแล้วค่ะท่านผู้ชม
เนี่ยแล้วเรามายืนยันด้วยตัวนี้อีกก็คือเราใส่
เฮ้ยเข้าใจมาตลอดคืออะไรอ่ะ
ตอนนี้เราใส่ antiserum
จริงเหรอ
จริงๆนี่ไงพี่เอามา
เฮ้ยหนูเข้าใจว่าหนูโอมาตลอดเลยอ่ะ
แล้ววันนี้เราก็ได้รู้แล้วนะคะว่าคุณเตยเต้ยอ่ะกรุ๊ปเลือดอะไร ไม่เป็นไรนะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่วินมากๆนะคะขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณ
ค่
ขอบคุณครับขอบคุณ
มากค่
ะ
ครั
ะ
บ
โอเคแล้วเราก็ไปกันในสู่ช่วงภารกิจติดเรทกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปค่ะ
ไปค่ะ
กระปี้กระเป๋าหน่อยค่ะเดี๋ยวกายภาพบำบัดให้นะคะไปค่ะ
เกณฑ์การรับสมัครคณะสหเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในระบบ Admission ใช้เกรดเฉลี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเน็ต สามสิบเปอร์เซ็นต์ แกด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แพท ความถนัดทางวิทยาศาสตร์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เด็กดี ดอท คอม นะครับ แล้วหลังจากที่เต้ยได้รู้ผลเลือดจะมีแรงเล่นเกมกันไหมล่ะเนี่ย ภารกิจติดเรทในวันนี้ก็คือให้พิธีกรทั้งสองแข่งกันปาลูกบอลให้ลงถัง โดยมีคนละ ยี่สิบ ลูก ใครโยนลงถังได้เยอะที่สุดเป็นฝ่ายชนะ ส่วนคนแพ้เหมือนเดิม ถูกลงโทษ บอกไว้ก่อนเลยนะว่ามันโหด
อ่าแล้วตอนนี้นะคะมาอยู่ในช่วงภารกิจติดเรทเรียบร้อยแล้วค่ะภารกิจวันนี้ดูง่ายมากเลยตาฉันรู้สึกว่าฉัน
ใช่ค่ะ
ชนะแน่เลยอ่ะชนะแน่เลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเต้ยเต้ยรู้ไหมคะว่าปลาจากตรงไหน
ยังไงคะ ตรงไหน
ตรงนู้นค่ะ
ไกลกรุบค่ะ
แล้วรู้ไหมคะว่าต้องปาให้ลงตรงไหน
ตรงไหนคะ
ตรงนี้ค่ะ
ไปเรื่อยไปเปื่อยค่ะ อ่ะงั้นก็ต้องลองดูแล้วค่ะตา
โอเคค่ะ
ยังยิงยาวปักกระเป๋า
ชนะเริ่มก่อน
ได้โอเคหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม แล้วค่ะ
โอเคตาลเริ่มก่อนไปดูตาลกันเลยค่ะ ไป
ลูกแรกนะคะ อีกนิดเดียวนะคะ จะหมดแล้วนะคะ เหลืออีกสองลูกนะคะ เงี้
พร้อมแล้วค่ะ ไปเลยค่ะ อุ้ยเลย อุ้ยมันกะยากอ่ะ ลองเปลี่ยนวิธีการโยนดูบ้าง เออไม่ได้ดีขึ้น ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ เอาละค่ะ หลังจากที่เราไปโยนกันจากตรงนู้นเราไม่มีใครลงสักคนเดียว <laughs> ทางทีมงานก็เลยอารมณ์ใจดีให้เราได้ รอบตัดเชือกรอบชิงอีกรอบหนึ่งคนคนละสามลูก
โอเคค่ะ โอเค
ใครเริ่มก่อนคะ
ให้เตยเต้ยเลยค่ะ
น่ะ
หนึ่งลูกแล้วค่ะหนึ่งลูก
ไป อะไรวะนะ
สองลูกแล้วค่ะสองลูก
อาจารย์ไม่ต้องแข่งแล้วมั้ง
ไม่เป็นไรนะคะ
ฮ่าฮ่าหลังจากที่แข่งขันกันมาอย่างยาวนาน ตาลก็เอาชนะเต้ยได้ด้วยผลสกอร์สองต่อหนึ่งลูกทำให้ตาลชนะภารกิจในครั้งนี้ไปอย่างสวยงาม ส่วนเต้ยฟ้าดินจะลงทันเจ้าเอง ดูหนังมากไปมั้ยเนี่ย
เก่งไว้ครับเก่งไว้เก่งไว้เก่งไว้ก้นจะลงนะเอาให้หนักกันนะ
มองก้นหนูงอนด้วยพี่ ก้นหนูยึดมองตรง
มองตรงอ่า ใช้ปกติ ได้แล้วได้แล้ว ขึ้นอีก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 
ผ่านไปสามสิบวิแล้วนะคะ
นิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียว
ขึ้นอีกขึ้นอีกนิดนึงนิดนึง
อยากให้ตันตันไปนั่งข้างบนไหมคะ
อีกนิดเดียวสิบวิ เร็วนิดเดียวนิดเดียว
สิบ เก้า แปด
เจ็บนี้ นาน เจ็บนี้ไม่ลืม
เจ็ด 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 สอง หนึ่ง
โอเค
เย้
อ่า เป็นยังไงคะตาลกับการมาเป็นพิธีกรเทปแรกครั้งแรกวันแรกของเราวันนี้
ก็ เออก็สนุกมากค่ะ ครบรสมากทั้งความสนุกความรู้ แล้วก็มีภารกิจแบบเด็ดๆให้ แล้วเต้เต้ล่ะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เปิดศักราชมาใหม่ก็พีคเลยนะคะเนี่ย
ใช่ ต้องบอกว่าพีคมาก ๆ คือพีคที่สุดในชีวิต พีคที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปีตั้งแต่เกิดมาเป็นเป็นจุดเปลี่ยนของเต้ยเลยก็ว่าได้ค่ะ แล้วก็เป็นเริ่มถือว่าเป็นการเริ่มต้นศักราชใหม่ด้วยความเปรี้ยงป้างแล้วกันเนาะ เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนบัตรประชาชนด้วยเพราะโอมาตลอด
น่าจะต้องเปลี่ยนหมดเลย
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
ต้องอยู่กับเบลยาวนะคะตาล
ได้ค่ะ ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณคณะสหเวชศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้แก่พวกเรา และครั้งหน้าเราจะไปที่ไหน ไปทำอะไร ไปกับใคร ไปคณะไหน ต้องติดตามกับรายการ Dek Maharai สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย ตาลพาไปเปลี่ยนหน่อย เป็นกรุ๊ปบี
ไปค่ะ
ไปค่ะ
ไป